การเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยความหวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายตำแหน่ง ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สามารถพลิกชีวิตของ6ราศีให้กลับมามีความมั่นคง และความรุ่งเรืองอีกครั้งแต่ก็มีจุดที่หลายคนอาจยังไม่ค่อยเข้าใจมากนักว่าการย้ายของดาวอาทิตย์นี้ส่งผลต่อชีวิตอย่างไร และทำไมมันถึงส่งผลใหญ่ขนาดนี้ แต่ที่แน่ๆคือนี่คือช่วงเวลาที่ทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ และนี่คือจุดที่หลายๆ คนอาจมองข้ามไปเพราะบางทีการเปลี่ยนแปลงนี้อาจมาในรูปแบบของโอกาสทองที่รอคอยอยู่ สำหรับชาว6ราศีที่ได้รับผลกระทบจากการย้ายของดาวอาทิตย์นี้ ได้แก่ราศีเมษราศีตุลราศีมังกร ราศีกุม ราศีพิจิก และราศีกันย์ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ดาวฤกษ์แห่งความสว่างไสวนี้เปรียบเสมือนศูนย์กลางของจักรวาลสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ เสน่ห์วาสนาและอำนาจบารมีการโคจรของดาวนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเคลื่อนที่ธรรมดาแต่เป็นสัญญาณของการพลิกฟื้นดวงชะตาอย่างเต็มตัวจากช่วงเวลาที่เหนื่อยยากปัญหาต่างๆ เข้ากระทบอย่างต่อเนื่อง จนทำให้รู้สึกเหมือนจะทนไม่ไหวอีกต่อไป แต่แล้วหลังจากนี้ทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ขอให้ทุกคนมีความอดทนอีกนิดเดียว เพราะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งกลับมามีความสุข และความมั่นใจในตัวเอง พร้อมกับการขึ้นแท่นในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงิน หรือโชคลาภที่จะพุ่งเข้าหาคุณอย่างไม่หยุดยั้งดวงชะตากำลังจะพลิกผัน จนกลายเป็นดาวเด่น ในสายตาคนรอบข้างเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่สุด ในทุกด้านแล้ว อย่าลืมแชร์ประสบการณ์และความคิดเห็นของคุณกับเรา เพราะนี่คือโอกาสดีที่ทุกคนไม่ควรพลาดที่จะได้เห็นและพูด ได้คุยกันในมุมมองที่แตกต่างกัน